ใช่ใช่อยู่ คนนั้นไม่ได้แล้วครับถ้าไม่ถ้าไม่ถูกใจไม่ไม่เอา
รอนิดนึงเพื่อ ร่วมนะครับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
ใช้แค่เก้านั่นแหละใช้เก้ากับลูก
ท่านนั้นได้รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมวิลอง
ของพี่ของพี่นุชขาดห้าเอามาเผื่อด้วย
ตักลงพานครูเลยอาจารย์ นั่นแหละพานข้างหน้าอาจารย์นั่นแหละ แล้ว
สาธุสาธุ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ขออัญเชิญเทพเทวาลุกเทวาภุมะเทวา พญายักษ์ ผู้อยู่ผู้ปกปักรักษาณถ้ำบรรพตสู่ร่มกาวสาวพัฒน์ที่พระอาจารย์สราวุธได้ประพฤติปฏิบัติในวันนี้ ขอธงชัยแห่งธรรมจักร จง ตาจักกวาเล สุวชลาคาชันตุเทชลาทลาวิสเมยขกันทัพพนาคา มัสนกาโลยัมบทัน นา โนเจ วมันทิเม โอนทันโยบุมบาบาเคจา อาคเนเย จากั นสโบ สาลีปุตโต จะทักทิเน หลติเย อุปาลิจา อาทิเม ปิ จานันโท พายเพ จา ขวัมมติ โมคคัลลาโนจา วุนตะเล อิสาเนปิจาลา อุโล อิเมโขมังกลาบุญตา สาเพ ทาปทินติตา วันทิตาเต จามเห สังกาเล จะปู จิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน
ในช่วงนี้นะครับ ทางของเราอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับเพื่อลาดยางถนนหนทางนั้นสะดวกสบายนะครับเป็นลาดยางตลอดนะครับท่านจะเดินทางตำบลนิคมแล้วก็ไปสู่อำเภอพยุหะแล้วก็สะดวกสบายก็เราก็ช่วยกันนะครับทำมานะครับให้
งั้นอะไรกันมั้ง
หมู่บ้านของเรานั้นนะครับมีแต่ความสุขนะครับ ที่มีทั้งหมดเจ็ดถ้ำด้วยกันนะครับซึ่งมีพระอาจารย์ชำนาญสถานีนะครับทีวีนะครับหลายๆช่อง นะครับบางท่านที่ผ่านมานะครับก็อาจจะไม่รู้ว่า นะครับพระพุทธบาทเขาถ้ำพระอยู่ที่นี่นะครับเมื่อ ทุกท่านนั้นได้ชมข่าวนะครับใน ทีวีของท่านก็ได้รับทราบกันนะครับว่า
ขาเปี้ยไงหลวงพ่อขาเปี้ย
นะครับออกมาแล้วนะครับ
โอ้โหลงทานเพียบ
ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
นะเคยมาที่นี่บ่อยไหม
บ่อยสองครั้งสามครั้งแล้วค่ะ
แล้วขึ้นทุกครั้งเลยไหม
ทุกครั้งเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างอะ
ภูมิใจที่ได้ขึ้นมาค่ะ
อืมข้างบนมีอะไรสวยๆบ้าง
มีถ้ำสวยมากเลยค่ะ
อืมถ้าสมมติคนไม่เคยมาเที่ยวนี่เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากมาเที่ยวบ้าง
ธรรมชาติมากเลยค่ะที่เนี่ยค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเป็นไงบ้างคะ
สดชื่นดีมันร่มรื่นค่ะมันเข้าไปเราถึงจะรู้สึกค่ะเข้าไปในถ้ำค่ะมันเย็นมากเลยค่ะ